เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพาทุกคนไปกิน saemaeul กันค่ะ เอามากอคนเยอะมากอุ้ยคนเยอะมากเลย 80 คิวเองค่ะแก
บอกเราเรื่อง
เหมือนเรามาอาบน้ำกันตรงนี้เลยอะ
นี้ผมไม่ให้
มันได้เหมือนกัน หิวว่าใช่
ไม่รับประกันว่าจะได้หรือไม่ได้
จะได้เข้าตอนกี่โมง เราต้องรีบเดินไปที่ saemaeul แล้วค่ะทุกคน มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราอยู่ในลานจอดรถเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา 10:52 เป็นเวลาที่ห้างเนี่ยเพิ่งเปิดทำการ ถามว่าเรามาทำไม ถ้าไม่ใช่มากิน saemaeul saemaeul เนี่ยคือเขาเป็นร้านชื่อดังในเกาหลีที่คนไทยเนี่ยชอบไปกินกันมาก แล้วก็ดังเรื่องกิมจิ 7 นาที พูดเลยว่าทำการบ้านมาดีมากๆนะคะ วันนี้เรากลัวไม่ได้กินเราก็เลยมาจองคิวก่อน ซึ่งความลุ้นระทึกในวันนี้เนี่ยก็คือไม่รู้ว่าจะได้กินกี่โมง
อีคนซ้ายก็คือมุ่งมั่นเวอร์เร่งฝีเท้าแล้วเร่งฝีเท้าอีก
ไม่พอรอบที่แล้วอ่ะวันแรกที่เขาเปิดเนี่ยมาถึงประมาณ 11:30
แล้ว
full booking <laughs> ไม่ได้กิน
ก็คือไม่ได้กินเหรอ โคตรเศร้า
วันนี้ก็เลยต้องแบบทำให้ดีที่สุดไง
อ๋อเอามากอคนเยอะมาก เต็มเหรอ
อีกแล้วหนึ่ง มีเรื่องพีคก็คือวันนี้คือวันหยุดนักขัตฤกษ์ซึ่งเขาเปิด 10 โมงแล้วเขาบอกว่าไม่รับประกันว่าจะได้หรือไม่ได้อ้าว
ไอ้สัส ที่เรารีบมาทั้งหมดก็คือศูนย์
คนถอดใจ
เรามาตั้งแต่ 11 โมง เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะกินตอนกี่โมง
อาจจะมีคนถอดใจก็ได้นะ
เขาน่าจะมีธุระกันบ้างล่ะ
แต่วันนี้มันหยุด <laughs> วันนี้คือวันหยุด
แต่วันนี้วันหยุดนะ ในใบคิวเนี่ยเขาจะมี QR code ใช่ไหมคะ ซึ่งสามารถเช็คคิวได้ว่าตอนนี้มันอยู่ตรงไหนแล้วอย่างตอนนี้ A022 ถ้าเกิดว่ามันใกล้แล้วเนี่ยเราก็เดินมา แต่ว่าอย่าให้เกินนะ เพราะว่าถ้าเกินไปแล้วเนี่ยเขาก็คือไปเลยจ้าก่อนไปเลย
เราได้เลขอะไรคะ
80 คิวเองค่ะแก
ไม่เป็นไรเราทนได้
ทำนะ อยากกินนะ เดี๋ยวเรามาทายกันดีกว่าว่าเราจะได้เข้าตอนกี่โมง อันนี้ทายบ่าย 2:30 อันนี้ทายบ่าย 3 อันนี้ทาย4 โมง
เอาล่ะทุกคนในขณะที่รอก็จะมาแต่งหน้าก่อนเพราะว่าเช้าตื่นเช้ามากเดี๋ยวเราจะแต่งแค่ข้างบนก่อนเพราะว่าคนมันเยอะยังไม่อยากถอดหน้ากากแล้วคือผมไม่ได้สระเว้ยให้ดูนิดนึงโอ้โหเฮ้ยแต่เรามีอันนี้นี่ อันนี้เป็น dry shampoo เช็ดทำความสะอาดเส้นผมและหนังศีรษะโดยไม่ต้องล้างออก
เหมือนเรามาอาบน้ำกันตรงนี้เลยอะโทษนะ ทุเรศสัสอะ เอาล่ะทุกคนเนื่องจากว่าเราเนี่ยไม่มีท่าทีว่าจะได้กินเมื่อไหร่เลยหิวเพราะว่ายังไม่ได้กินอะไรรองท้องมาด้วยเพราะฉะนั้นเราก็เลยไปหาซื้อของกินมากินเล่นก่อนลูกชิ้นบุรีรัมย์โอ้ยแบรนด์ลาบปากนะคะตอนนี้คือเขาก็มีขายที่เซ็นทรัลเวิลด์ อร่อยอร่อยจริงเข้าใจเลยว่าทำไมลิซ่าถึงชอบ ลูกชิ้นยืนกิน
ก็เห็นยืนกินไหนยืนกินสิคะ
กิจกรรมที่2ผ่านไป
ทุกคนเนื่องจากว่าไม่รู้ว่าจะถึงคิวเราเมื่อไหร่นะคะเราก็เลยทำการบ้านมาดีเตรียมเกมมาเล่นค่ะเป็นบอร์ดเกมซึ่งชื่อว่าเกมเหมียวระเบิดพูดง่ายๆก็คือห้ามเจอระเบิดถ้าเจอระเบิดเนี่ยเราจะตายอันนี้เป็นไพ่ระเบิดห้ามเจอเด็ดขาดอันนี้ก็คือถ้าเกิดทรายลงใบนี้ปุ๊บ turn ต่อไปเป็นของดาวเราต้องจด2รอบอันนี้ก็คือไพ่นกก็คือถ้าสมมติดาวลง attack ทรายทรายลงไพ่นี้ไปทรายก็ไม่ต้องจด2 turn อันนี้ see the future คือเราสามารถดูไพ่ในกองได้3ใบส่วน skip เนี่ยก็ตรงตัวเลยก็ทรายลงปุ๊บดาวก็ห้ามลงไม่ต้องเล่นอันนี้ไพ่ favor อันนี้ก็คือเป็นการขอไพ่จากเพื่อนคนใดก็ได้ในกลุ่มแต่เราไม่สามารถระบุได้ว่าเราจะเอาไพ่อะไรถูกต้องอ๋อแล้วก็เกมนี้จะไปชนะตรงไหนใครรอดชีวิตนะคะคนนั้นคือผู้ชนะค่ะ
ปึ๊บดาวลงปั๊บคนต่อไปขอให้
แต่ผมอ่ะเมียนี้ผมไม่ให้
จั่วหรือยัง
ยังไม่จั่วแต่ไม่เป็นไร
เป็น
จะเป็นไร
จริงๆมันต้องจั่วก่อนไง บอกพี่อยู่ว่าใจเย็นดิ ใจเย็นมึงใจเย็น
ตายแล้วอ่ะ ตาย ชมหน้าผู้ชนะค่ะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังมุ่งหน้าไปสยามสแควร์เรากำลังจะไป Eve and Boy นะคะก็จะไปอัปเดตเครื่องสำอางกันแล้วก็จะไปช้อปปิ้งกันทุกคนมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากซื้อเหมือนกันแผ่นแปะสิวหนึ่งยาแต้มสิวหนึ่งอันนี้คือเรียงไว้แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะทุกคน อัปเดตสยามนะคะมีตลาดนัดสยามสแควร์นะคะที่เราจะเรียกว่าสยามร้อนก็กลับมาเปิดแล้วนะคะนี่เลยของขายเยอะมากน่าซื้อมากเลย ทุกคนจะบอกว่าตอนนี้ EVEANDBOY อ่ะเขากลับมาช็อปได้แล้วนะคะเขากลับมาเปิดร้านแล้วพนักงานทุกคนที่เนี่ยฉีดวัคซีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้โปรดีมากทุกคนลด 60% แต่ก็มี1แถม1ด้วยเพราะฉะนั้นรีบมาช็อปกันเยอะๆค่ะ
ทุกคนตอนแรก กะว่าจะมาแค่แบบแป๊บเดียวแต่ใดๆก็คืออยู่ในนี้ไปประมาณ2 ชั่วโมงบอกเลยว่าเป็นการฆ่าเวลาที่ดีมากแล้วก็ได้ของมาเยอะมากเลยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องรีบเดินไปที่ saemaeul แล้วค่ะทุกคน มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น มีคนเทคิวเราก็เลย run เร็วขึ้นอดเดินแล้วตลาดนัดลาก่อน bye bye เดี๋ยวค่อยมาใหม่วันหน้า ตอนนี้มีอัปเดตก็คือเราอ่ะจะเป็นเซตต่อไปเรากำลังจะได้เข้าเราตื่นเต้นมากค่ะ
เราโชคดีเพราะว่ามีคุณพี่เขามาขอแลกคิวแบบหนูขอแลกได้ไหมได้ค่ะ เนี่ย10 คิว10 คิวไปถึงด้วยไปถึงด้วย
แรกเป็น89
ใช่จาก108
โอ้โหอะไรที่ต้องสั่งบ้างคะ
ก็มันจะมีเป็นบูโกกิกับที่เป็น spicy อ่ะมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะชอบกินแบบไหน
หนึ่งออรินะ ชีสหนึ่ง
โบโบ
ครบสี่อย่าง
ดีใจ มีอะไรที่แบบต้องสั่งอีกไหมคะ
ซี่โครงหมูหมักครับ แล้วก็หนังหมู หมูสามชั้นต้องเป็น soy sauce เท่านั้นครับ
รู้สึกเป็นไงบ้างคะตอนนี้
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะหิวข้าว
คนวันนี้คือแบบมันคือในที่สุดเราก็ได้กินนะคะทุกคนเราได้เข้ามาตอน 4:30 นะคะจะคุ้มค่ากับการที่เรานั่งรอมาถึง 5 ชั่วโมงหรือไม่
มาแล้วค่ะ
อันนี้คือมีบริการแบบปิ้งให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะคือหน้าตาของซุปกิมจิ7 นาทีทุกคน
อันนี้วิธีการทานนะคะ จะแนะนำให้คุณลูกค้าทานคู่กับข้าวสวยแล้วก็สาหร่ายนะคะคลุกให้เข้ากันค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้เข้มข้นมากขึ้นค่ะ
ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะนี่เลย อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยมากๆคือมันจะมีความเค็มของชีสแล้วก็ความจืดของไข่ตุ๋นนะคะ
ยอนทัน spicy sauce นะคะ จะแนะนำให้คุณลูกค้าทานคู่กับซอสซัมจังนะคะ หรือว่ายอนทันซอสค่ะ
นี่ จิ้มหนึ่งปากเขาให้ แล้วก็ต้องมีนี่กิมจิ หนังหมูค่ะทุกคน หนุบหนุบกรุบ
เป็นความรู้สึกที่แบบแปลกๆเพราะไม่เคยกินแต่ใดๆก็คือใครที่แบบชอบอะไรที่มันกรุบกรุบหนุบหนุบนะคือแนะนำเลยค่ะ
เอาล่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็สำเร็จเสร็จสิ้นภารกิจที่เราตั้งใจจะทำทุกอย่างนะคะ นั่นก็คือมากินร้าน saemaeul นะคะ ที่ตอนแรกคิดว่าอาจจะไม่ได้กินแล้ว อาหารเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าอ ร่อยมากๆ อันที่ต้องสั่งเลยก็คือซุปกิมจิ 7 นาที แล้วก็มีเนื้อหมู spicy แต่ถามว่าคุ้มการรอคอยไหม ส่วนตัวเราก็รู้สึกว่ารอนานไปหน่อย ค่าอาหารโดยรวม 1,588 บาท หาร 3 ก็ตกคนละ 530 บาท อ่ะโดยประมาณนะ คุ้มไหมคะที่นี่
ประทับใจแค่บางเมนูก็คือเมนูกิมจิ7 นาทีคืออร่อยแต่ถามว่า
เออชอบเหมือนกัน
5 ชั่วโมงครึ่งกับตอนกินแค่ชั่วโมงเดียวก็คือไม่เอาแล้ว <laughs> รอ
อาจจะรอให้คนแบบซากว่านี้ก่อนไม่ได้เห่ออะไรขนาดนี้นะคะ
ใช่ ใช่
อันนี้คือมารอแบบนานเกิน
เอาจริงๆก็ความตั้งใจแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะรอนานขนาดนี้เพราะไม่รู้ว่าเป็นวันหยุดลืม
จริง ก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง
กิ้งกิ้ง
เย้เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครอยากให้พาไปกินอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
พร้อมกัน บ๊ายบาย